สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Wantleyball นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Want The Ghost กับน้องส้มนะครับโปรดิวเซอร์สุดสวยของเรา
นี่
ให้น้องส้มแนะนำหน่อยเป็นไง
<laughs> สวยที่สุดแล้วในแก๊งอะหนูอะ
อ่าแน่
<laughs>
อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วเราคัด คุณภาพครับแก้วเรียกว่าเทพแน่นอนคนนี้ วันนี้รายการผีเนาะวันนี้พี่บอยอ่ะติดภารกิจคราวนี้น้องส้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ ใช่
เขาเรียกว่าคนที่มีเรื่องหลอนๆแบบว่า
<laughs>
ตัวเยอะวันนี้เตรียมเรื่องอะไรมาเล่าครับน้อง
วันนี้เตรียม เรื่องเกี่ยวกับสมัยมหาลัยค่ะพี่ต่ายมันเหมือนอารมณ์คนเจอแบบกึ่งหลับ กึ่งตื่น
ไปคือเรียกว่าเป็นเรื่องในรั้วมหาลัยช่วงนั้นเป็นเรื่องที่
จาก ใช่
กำลังสลึมสลือแหละไม่รู้ว่าแบบ
ในหอ ยังไง
หลับๆตื่นๆอ่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะมันเป็น เรื่องของส้มเนี่ย แต่ก่อนในช่วงมหาลัย ก็จะต้องไปหาหอพัก ส้มก็เลือกที่จะไปหาหอพักแถวๆหลังมหาลัยส้มเป็นเด็กต่างจังหวัด
อืม
ส้มต้องแยกย้ายจากเพื่อนๆเพราะแต่ก่อนคือส้มอ่ะจะไปนอนรวมอยู่กับเพื่อนๆ ทีนี้ต่างคนก็ต้องแบบมีวิถีชีวิตของตัวเองแล้วก็ต้องแยกย้ายไป ตามชีวิตของตัวเองส้มก็เลยอ่ะโอเคต้องไปหาหอเพื่อที่ต้องอยู่คนเดียวด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัดคือพ่อแม่ก็ไม่ได้ส่งเงินเยอะ เราก็เลยที่จะเลือกราคาแบบประมาณเอ้ยพอเราจ่ายได้พ่อแม่เราไม่เดือดร้อน อะไรเงี้ยเราแล้วเราแบบเออเราอยู่ได้พอที่จะอยู่ได้
ครับ
หนูก็เลย ไป เจอที่พักที่หนึ่งอาคารพาณิชย์ละสามชั้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นร้านขายของ
อืม
มีร้านเกมร้านอาหารตามสั่ง หรือร้านของชำทั่วไปที่เขาเปิด
อืม ครับ
เป็นข้างล่างไว้ ข้างบนเนี่ย
แล้วก็จะมีเป็นตรอกเดินขึ้นไปข้างบนเลย
ใช่ ใช่ข้างบนก็จะเป็น
ครับ
หอพักทั้งสองชั้น
อืม
แล้วก็หอพักเนี้ยไม่มีชื่อนะพี่ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆหรืออยู่ในละแวกนั้นก็จะไม่รู้เลยว่าตรงเนี้ย มีหอพักทีนี้ส้มก็เลยอ่ะโอเคติดต่อกับป้าเจ้าของหอนี้ ว่าเออโอเคจะเข้าไปดูห้องนะคะว่าห้องอะมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นัดเจอกันกับป้า วันแรกที่ เข้าไปดูกับป้าคือ ข้างหลังของตึกเนี้ยค่ะพี่
อือ
มันจะเป็นทางเข้าหอ ก่อนที่เข้าไปข้างหลังอ่ะจะมีศาลพระภูมิ สีแดงใหญ่ๆตรงทางเข้าหอพักของส้มอ่ะ แล้วในนั้นอ่ะมันก็จะมีตามศาลพระภูมิที่มีตายายตุ๊กตานางรำ หรืออะไรก็แล้วแต่คือส่วนรวมอยู่ตรงนั้นอ่ะกุมารทองด้วยแล้วก็มีน้ำส้มน้ำแดงเขาถวายอะไรกันตรงเนี้ยก็มันก็จะดูอึมครึมอึมครึมหน่อยอะพี่
ครับ
แล้วทางเข้าหอของส้มอ่ะมันเป็นทางเล็กๆทางเล็กๆซึ่งถ้าเดินสองคนอ่ะเบียดแน่นอนต้องเดินคนเดียวแล้วก็เดินไปสัก19ก็จะเจอเป็น ประตูหอซึ่งจะบอกว่าประตูหอที่อื่นอ่ะเขาจะมีคีย์กงคีย์การ์ดกันมีอะไรที่นี่ไม่ใช่นะพี่ ที่นี่จะเป็นแบบว่า ลูกบิดธรรมดาเลย คนมีกุญแจเท่านั้นที่จะเข้าไปในนี้ได้พี่ลองนึกสภาพดิคือไม่มีความปลอดภัยอะไรเลย
<chuckles>
ยามไม่ต้องพูดถึงพี่ไม่มี
<chuckles>
บอกได้เลยไม่มีไม่มีอะไรเลยแล้วประตูอ่ะก็เป็นประตูเหมือนเป็นประตูไม้ธรรมดา
อา
ราคาแบบถูกๆเลยอ่ะพี่
อืม อา
แล้วป้าแกก็ทาทับด้วยสีฟ้า สวยๆดูคิกคุ <laughs> พาสเทลแบบว่าดูแล้วแบบอ๋อ
อืม Pastel
มีอารมณ์นิดนึงว่าเราจะได้แบบไปอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคป้าแกก็เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปปุ๊บก็เป็นบันไดเลยพี่
อา ครับ
ไม่มีอะไรเลยนะมาถึงเป็นบันไดขึ้นไปป้าให้ดูห้อง นี้ห้องนี้ประตูกับบันไดและประตูหอตรงกัน ตรงกันเป๊ะๆตรงกันเลย
อืม
แล้วแกก็เปิดห้องเนี้ยพี่ต่าย ถ้าพี่ต่ายเรียนหนังสือสมัยก่อนๆแบบ10-20 ปีอะ
ครับ
เฟอร์นิเจอร์โต๊ะอะเหมือนโต๊ะคุณครูอะ โต๊ะไม้คุณครูใช่แบบนั้นเลยพี่เก่าๆเลยอะไม่ใหม่นะ
อา ต้นไม้ อา
เก่าๆเลยนี่คือสิ่งที่เห็นครั้งแรก
อา ก็มีแบบ เสียบสมุดเสมิดอะไรเข้าไป แบบไม้หนา
ใช่ใช่มี
ๆ มีรอยแบบขีด
อา
ๆ
ใช่ อย่างนั้นเลยมีเก้าอี้ไม้เก่าๆหนึ่งตัว ข้างๆ ตรงประตู ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆซึ่งตู้เสื้อผ้าเล็กๆเนี่ยอาจจะผ่านสมรภูมิมาน่าจะเยอะเพราะมีร่องรอยแบบผุพังแบบเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วข้างๆพอข้างข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ
อะฮะ
มันเป็นห้องน้ำในตัวนะพี่แล้วก็จะมีเตียงเดี่ยวคือเฟอร์นิเจอร์ป้าแกที่ให้หนูมาคือ
ครับ
เป็นเหมือนเซ็ตของแกเลยอะเป็นเซ็ตไม้แบบวินเทจมาเลยแบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายอะโต๊ะที่ส้มโอเคห้องเนี้ยเพราะว่าป้าแกทาสีห้องให้ใหม่
อา อา
เป็นสีขาวอะไรก็เลยอะยอมอะไรเงี้ยแล้วด้วยราคาคือจะบอกว่า ราคาที่ป้าแกให้ส้มมาคือเดือนละ2,000 บาท ห้อง
อืม ไม่แพง
ถูกมากๆพี่ในช่วงสมัยนั้นนะคือมันถูกจริงๆ2,000 บาท แถมโปรโมชั่นให้ส้มด้วยว่า ค่าน้ำและค่าไฟเนี่ยรวมกัน500 บาท ไม่ว่า
ป๊าด
ไม่ว่าส้มใช้ยังไงก็แล้วแต่500 บาทเหตุผลของป้าคือมิเตอร์ไฟแกเสีย
อ๋อ
แล้วแก ไม่มีคนมาซ่อมให้แก
<chuckles>
แกเรียกช่างมาคือมันต้องเปลี่ยนมิเตอร์แล้วมันแพงที่แกบอกหนูอะนะมันแพงแก
อา อา
แกก็เลยยอมเป็น บวกค่าน้ำค่าไฟเนี่ย500 บาท Wi-Fi ก็ไม่มี
อา
Wi-Fi ไม่มีด้วย ช่องทีวีไม่ต้องถามถึงไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยพี่
อ้าว
แล้วห้องอ่ะมันเป็นห้องพัดลมซึ่งไม่มีพัดลมนะถ้าเป็นหอที่อื่นเขาจะมีแถมพัดลมบนเพดานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ที่เนี้ยไม่มีอะไรเลยพี่
อา
เขามีให้หนูแค่นั้นในราคา2,000ถ้าบวกค่าน้ำค่าไฟก็2,500 บาทต่อเดือนส้มที่ส้มต้องจ่ายตายตัว
อา
ส้มก็แบบมองและ ชอบเงียบ ประเด็นคือส้มเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วอะพี่ต่ายแล้วแบบ
อา
มันเงียบมาก ส้มหูส้มชอบมากในความวุ่นวายของละแวกรอบแถวหอเนี่ยมันวุ่นวายมากเลยนะพี่แต่พอเราอยู่ในห้องปุ๊บมันเงียบ
อืม ครับ
ที่เงียบเพราะอะไร เพราะมีหนู แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกห้องหนึ่งเช่ากันแค่สองห้องเท่านั้น แล้วอีกประมาณ4-5ห้องรวมกัน8ห้องถัดไปเนี่ย ไม่มีใครเช่าเลย รวมถึงข้างบนชั้น3ก็ไม่มี เท่ากับว่าตึกนั้นอะส้มอยู่ กับห้องอีกห้องแค่สองห้องเท่านั้นซึ่งป้าแกบอกว่าป้าแถมเพื่อนบ้านให้นะมีเนี่ย เป็นแฟนกันเขามาอยู่เยื้องๆห้องส้มติดกับบันได เยื้องๆกันเนี่ยเพื่อนบ้านของเราไม่ต้องกลัวเหงาไม่ต้องกลัวเหงา
อืม
ป้าแกแบบสำทับมากไม่ต้องกลัวเหงามีเพื่อนมีเพื่อนอยู่บอกโอเคส้มก็โอเคแหละส้มโอเคเพราะว่าส้มทาสการตลาดพี่พอบอก2,000
ครับ <chuckles> เออ
2,500เอาแหละเอา <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
ราคา ด้วยความเงียบด้วยความที่เราเป็นแบบสายแบบ
เออ
Indie หน่อยๆยิ่งเงียบเราก็เออเราชอบความเป็นส่วนตัวก็เลยเฮ้ย
อา โอ้ ชอบมาก
แม่งดี
ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี ความอำนวยความสะดวกอะไรเลยก็เอาณตอนนั้นคือมันอาจจะโดนบีบบังคับด้วยว่าเรามีเงินเท่านั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมครับช่วงนั้น
ส้มเล่าข้ามไปนิดหนึ่งก่อนเข้าประตูห้องของส้มอะ หน้าห้องส้มอะจะมีโต๊ะเก่าๆกับเก้าอี้พลาสติกอีกประมาณ3-4ตัว
อะฮะ
อารมณ์เหมือนห้องสูทไหมพี่ต่าย ดูดี
เออๆ
ดูแบบ
ดูดีก็ดูถ้าเกิดไม่พูดว่ามันเก่าเนี่ยก็ฟังดูว่าเออห้องมันก็พอจะมีของในห้องให้เราใช้เยอะเหมือนกัน
ใช่ ดูดีแบบพาเพื่อนมาก็มานั่งรอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดูดี ส้มก็โอเคเช่า หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3 เดือน ส้มก็ไปจ่ายเงินกับป้าปกติไม่มีอะไรทีนี้ป้าแกก็ทักขึ้นมาว่า
อืม
หนู ห้องที่หนูอยู่อะ โดนขโมยไหม หนูบอกโดนขโมยอะไรป้าบอกโดนขโมยของอะไรอย่างเงี้ยโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยบอก
หือ อ้าว
ก็ไม่นะป้ามีอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ป้าแกก็เล่าให้ฟังบอกว่า ข้างห้องเพื่อนบ้านหนูอะ เขาโดนขโมยโทรทัศน์
อ้าว
เนี่ยป้าต้องรับผิดชอบว่าเออแบบ ต้องซื้อโทรทัศน์ให้เขาใหม่เพราะว่าป้าคือก็อย่างที่บอกไม่มีความปลอดภัยอะไรเลยพี่มันไม่มีเลยถ้าใครมีกุญแจไขคือไขเข้าไปได้เลย
อา
เออแต่ว่า
คือไม่ได้มีรปภไม่ได้มีแบบคีย์การ์ดก็คือตัดไปเลยอะด้วย
ใช่
rate เนี้ย
ใช่ใช่แล้วป้าแกบอกเนี่ย ขนาดมี ห้องมีเจ้าของยังโดนห้องไม่มีเจ้าของก็โดนนะพี่ต่าย ในห้องอ่ะ
โอ้โฮ
มีแบบ โดนขโมยเหมือนกันในห้องที่มันว่างๆอยู่นะเพราะว่าป้าแกเขาไม่ได้ปิดไงพี่เขาเปิดหมดเลยอะ แล้วแกก็แบบโดนขโมยกันมาแบบป้าแกก็เสียหลายหมื่นตอนนั้นอ่ะ
อืม อา
เออแกก็เลยมาถามว่าห้องหนูอะ โดนขโมยไหมเพราะว่าถ้าโดนขโมยเนี่ยจะได้รับผิดชอบป้าแกจะได้หามาตรการใหม่อะไรประมาณนี้
อา
ก็บอกไม่นะ ไม่มีอะไรป้าบอกอยู่ๆก็ไม่มีอะไรใช่ไหมลูกบอก
อืมๆ
ไม่มีป้ามันโอเคสบายสบายไม่มีอะไร
ไอ้อยู่ๆไม่มีอะไรนี่ฟังดูแล้วเอ๊ะ
เสร็จ
ยังไงวะ
เออมันยังไงถูกไหมพี่แต่มันไม่มีอะไรจริงๆพี่หนูอยู่แบบนอนหลับสบายดีอะไรดีคือไม่มีอะไร
เออ
แล้วช่วงนั้นคือส้มแบบเที่ยวบ่อยด้วยเที่ยวพงเที่ยวผับคือมีห้องเหมือนเอาไว้นอนแล้วก็ไปเรียนหนังสือแค่นั้นอ่ะ
อืม
เออมันก็เหมือนกับว่าหนูจะใช้เวลาการนอนของหนูแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็อยู่กับห้องเนี้ยไม่กี่ไม่นานเลยก็คือพอตื่นก็ไปเรียนจบเหมือนมีห้องไว้พักพิงแค่นั้นอ่ะ หนูก็ไม่เจออะไร เสร็จ พอถึงวันที่แบบว่าเอ้ยหนูเริ่มเหงาแล้วอยากมีเพื่อน หนูก็อยู่มาได้อีก3 เดือนก็เป็นอยู่ที่เนี่ยครึ่งปีแล้ว หนูก็เลยอ่ะโอเคถึงเวลาแล้วหนูจะออกจากห้องนี้แล้วจะไปแจ้งป้าเพื่อที่จะออกจากห้องไปอยู่กับเพื่อน หนูก็เลยอ่ะ โอเค ก็ไม่อะไรก็บอกป้าอีกเดือนหนึ่งว่าเออป้าเดี๋ยวหนูจะแจ้งออกเดือนหน้านะอะไรอย่างเงี้ยป้าบอกอ่ะโอเค
อืม
โอเครู้แล้วว่าจะแจ้งออก
ครับ
ทีนี้ เราจะอยู่ห้องนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว คืนสุดท้ายแล้ว
อา
คืนสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ห้องนี้รำลึกความหลังนิดนึงด้วยการที่มานอนห้องเนี้ย ทั้งวันเลยอยู่ทั้งวันเลย รำลึกนิดนึง คืนนั้นแหละพี่
อืม
ส้มก็นอน 4-5 ทุ่มส้มก็นอนละนอน ความรู้สึกส้มอ่ะมันกึ่งหลับกึ่งตื่น มันมีเสียงคนบิดลูกบิด
หือ
แก๊ก บิดลูกบิดแก๊ก แล้วก็เปิดประตูแอด
อือฮึ
ส้มก็ไม่อะไรก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเงี้ยกึ่งมองคือมอง ก็ไม่อะไรส้มก็นอนต่อ แต่ความกึ่งหลับกึ่งตื่นอะส้มอะ
คือ ส้มไอ้ ห้องเนี่ยมันต้องเป็นใช้กุญแจถูกไหม
ใช่พี่ แต่เนี่ยคือเปิดปึ๊กแอด
อืม อืม
ด้วยความที่แบบส้มกึ่งหลับกึ่งตื่นส้มก็ไปมองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ส้มเห็น ผู้หญิง ใส่ชุดขาว ผมยาวๆ เดินเปิดประตูเข้ามา แล้วเขาอะ ก็ค่อยๆเดินมาเดินช้าๆพี่ค่อยๆเดินมา อยู่ตรงปลายเท้าส้ม มายืนมองอย่างเงี้ย ยืน อยู่ตรงปลายเท้าส้ม ส้มก็มองใครวะ
อา
คือความที่ ส้มแบบ50-50เรื่องเนี้ยส้มจะเอาวิทยาศาสตร์นำก่อน แล้วเรื่องผีเนี่ยเรื่องไสยศาสตร์อะไรเนี่ยไว้ที่หลัง
อืม
ส้มก็มอง ใครวะ ส้มก็นอนต่อพี่กึ่งหลับกึ่งตื่นของส้มอะ
อือฮึ
แต่ความรู้สึกมันก็เหมือนกับแบบมันก็ยังหลีตาดูอยู่อะ ช่วงจังหวะนั้นอะที่เขายืนได้สักพักหนึ่งอะ เขาก็ค่อยๆเดินมาอยู่ข้างๆส้ม ค่อยๆเดินมา แล้วก็หันมาหาส้ม แล้วก็พูดว่า
อืม
นอนด้วยสิ
อื้อฮือ
พูดอย่างเงี้ย นอนด้วยสิ ส้มก็ความไม่กลัวพี่ ส้มก็แบบคิดว่าตัวเองฝันส้มก็พูดไปว่า จะมานอนได้ยังไงล่ะ มันมีที่นอนที่ไหน จะนอนได้ยังไงเนี่ยนอนคนเดียวนี่ก็เต็มแล้วจะมานอนเบียดทำไม
อา
เขาก็ไม่อะไรพี่เขาบอกอีก ก้มมาอย่างเงี้ย นอนด้วยสิ ก็แบบ
มีย้ำอือ
มีย้ำมีย้ำส้มก็แบบ ด้วยความไม่กลัวส้มก็เลยขยับ ให้เขานอน
อื้อฮือ
ช่วงจังหวะนั้นอะ
คุณแม่งโคตรใช่เลย
ที่เขานอนอะ <chuckles> ช่วงจังหวะนั้นอะที่เขานอนอะพี่ คือแบบ เตียงอะมันกระเพื่อมเลยนะ คือความรู้สึกอะเหมือนมีคนมานอนจริงๆมานอน
คือมันไม่ได้ มันมีแรงกดแบบปึ๊บ แบบ
ใช่
เหมือนมีคนแบบทิ้งตัว
ใช่ ส้มมีความรู้สึกนั้น
อืม
เออ แล้วส้มมานอนหันหลังเข้ากำแพง
อือฮึ
แล้วส้มก็ไม่คิดอะไรเลย ทั้งคืนพี่เป็นอย่างนั้นอะทั้งคืน จนเช้าอะ ส้มตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองอะนอนติดกำแพงจริงๆด้วยความที่ไม่กลัวพี่มันก็จะคิดแบบเนี้ยเอ้ยเราฝันหรือว่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรส้มก็เลยอ่ะเก็บของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะย้ายออกจากห้อง แล้วก็เดินไปคืนกุญแจป้า
ครับ
วันนั้น ที่ไปเดิน คืนกุญแจป้าเนี่ย คือเป็นวันแรก ที่หนูเห็นเพื่อนบ้านหนู ตั้งแต่อยู่มาครึ่งปีไม่เคยเจอเลยพี่ ไม่เคยเห็นเลย
ทั้งตึกที่มีอยู่2ห้องแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันด้วย
ใช่ ไม่เจอด้วย
เจอกันวันที่จะย้ายออกแล้ว
ไม่ วันศุกร์นั่นแหละวันแรกและวันสุดท้ายที่หนูออกหนูเจอพี่เขาคนนั้นอะวันนั้นแหละ
อืม
คำถามแรกพี่เขาทักขึ้นมาเลย อ้าวย้ายออกแล้วเหรอบอกค่ะพี่โหนี่ย้ายไปอยู่กับแฟนหรือเปล่า หืม
อ้าว
ส้มก็แบบเงียบส้มก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วแกก็หันไปคุยกับป้าบอกว่าเนี่ยหนูอะเห็นน่ะแฟนเขามานั่งอยู่หน้าห้องทุกวันเลย
หือ
มานั่ง หันหลังทุกวันเลย เพราะว่า พี่คนนี้เขาทำงานกลางคืนแล้วเขาจะต้องมาตอนประมาณตีสองตีสามเขาจะเจอช่วงนั้น
อา
ก็เลยงงๆเขาบอกเขาก็หันมาเนี่ยน้องรู้ป่ะเนี่ยแฟนน้องเนี่ยมานั่งรอทุกวันเลยน้องกลับดึกหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นแฟนน้องมานั่งเนี่ยทุกวันเลยเหมือนแบบรอให้หนูมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยเข้าประตูห้องไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นทุกวันเลยอะไรเงี้ยบอกหรอคะแล้วก็มีบางวันนะแบบว่าเนี่ย
อา
พี่จังหวะคือพี่เห็นน้องเข้าประตูแล้วก็พาแฟนน้องเข้าไปด้วยคนนั้นไม่ใช่แฟนน้องเหรอ หนูก็เงียบ
จริง อืม
หนูก็เงียบแล้วหนูก็ตอบพี่เขาไปว่าพี่คะ หนูไม่มีแฟน เขาก็สะดุกอย่างเงี้ยป้าเขาก็ เจอแล้วมั้งเนี่ยบอกอย่างเงี้ยเขาบอกหนูไม่มีแฟน
ป้าแบบยุ้มยิ้มกริ่มอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไฮ เพื่อนบ้าน
บอก แล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลยพี่ <laughs> แล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลยอะเพราะว่าพี่เขาเล่าลักษณะให้ฟังด้วยว่า เขาก็เห็นใส่เสื้อขาวนี่แหละผมยาวๆแต่นั่งหันหลังแต่ไม่เห็นหน้าที่เห็นทุกๆวันของเขาตีสองตีสามอะ
อืม
เขาก็เห็นแบบนี้ส้มแบบส้มก็คิดในใจเหมือนเมื่อคืนเลยลักษณะมันตรงกันอะพี่ที่หนูเห็น
อืม
หนูว่าเออ โดนแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบด้วยความไม่เชื่อแบบโดนแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยตลอดที่ส้มอยู่ครึ่งปีอะพี่ ไม่ว่าเข้าหรือออกส้มจะไหว้ศาลพระภูมิตรงเนี้ยประจำ
อืม
วันนั้นส้มก็ไปไหว้ก็คือล่ำลาแหละเราไม่ได้อยู่แล้วก็ไปไหว้ พี่เชื่อไหมหนูอะไปสังเกต ไอ้ความที่มีตุ๊กตาลายล้อมทั้งหมดในนั้นอะ มันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งพี่
อือฮึ
อารมณ์เหมือนตุ๊กตาผู้หญิงใส่เสื้อชุดสีขาว อยู่ในศาลพระภูมินั้นอะจริงๆพี่เข้าใจว่าหรือว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มาเดินตามมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ ครั้งแรกที่รู้สึกว่า อ่า ฝันแล้วแบบใกล้ตัวที่สุดแหละตั้งแต่เจอมาคือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรด้วยอะตั้งแต่อยู่มา จนแบบมาวันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาขอหรือมาอะไรเลยนะพี่ไม่ได้มาแบบมีสัญญาณหรืออะไรคือหนูอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ห้องนั้นห้องเดียวคือไม่ได้มีอะไรเลยอะ
อืม เขาอาจจะแบบว่าตามมาแบบไม่รู้นะถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ที่น้องบอกอยู่ในศาลจริงๆก็อาจจะตามมาแบบ เหมือนแบบเฮ้ยในนี้มันอาจจะมืดหรือน่ากลัวเขาอาจจะแบบเหมือนแบบเขาเป็นเจ้าที่ตรงนั้นตามมาส่งแบบตามมาดูหรือเปล่าว่าเออเออ
อาจ
เรียบร้อยไหมเพราะน้องก็บอกว่า
อืม
ก็ฉันก็ happy ตลอดระยะเวลาครึ่งปีฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันแบบ
ใช่
เจออะไรที่มัน น่ากลัวอะไร
ใช่ น่ากลัวมันไม่เจอจริงๆขนาดขโมยของยังไม่โดนเลยพี่ ไม่โดนอะ
แต่นี่แม่งพีค
ซึ่งของมีค่าหนูก็มีนะเอาจริงๆอะ คือก็ไม่มีก็ไม่โดนขโมยก็ไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูอาจจะเป็นเพราะว่าหนูไหว้เขาตลอดด้วยมั้งแต่หนูไม่ได้เจาะจงว่าไหว้ใครนะหนูก็ไหว้แบบเออศาลพระภูมิแบบเออไปเรียนหนังสือ อะกลับมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองคือมันไม่มีอะไรเลยอะแล้วจนมาวันเนี้ยถึงมาเจอ
อืม
ว่าแบบเออมาเข้าฝันมาขอนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม พีคพีคมากคือแบบ เอ้ยเรื่องนี้หลอนพี่แบบขนลุกเลยตอนนั่งฟังอืมคือมันพีคตรงแบบป้าทักแล้ว แล้วน้อง
ใช่
น้องแบบเฮ้ยแม่งใช่หรือเปล่าวะ ตื่นขึ้นมาไม่มีพี่ไอ้คนนั้น
เออ
แม่งจังหวะซิทคอมมาอีกปึ้ง
ใช่พี่ ก็หนูถึงบอกว่าตั้งแต่อยู่กันมา
คือแบบ
หนูไม่เคยเจอพี่เขาเลยกับแฟนเขาหนูก็ไม่เคยเจอ มาเจอเนี่ยวันเนี้ยวันแรกและวันสุดท้ายที่หนูจะออกแล้วเขามาทักหนูอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่ไม่หลอนเหรอ
เออ เออแล้วคือป้าก็แบบ
<chuckles>
ป้าตีมึนเลยเอาว่าไม่รู้
ป้าต้องกำความลับอะไรบางอย่างอะแต่ไม่ยอมบอกส้มเพราะว่าตอนที่ว่าช่วง3
อืม
เดือนที่ส้มไปนั่นน่ะแกถามว่าอยู่ดีไหมมีอะไรหรือเปล่า แต่ส้มอะเจตนาส้มคิดว่าอ๋อป้าแกคงทักแบบว่าเพราะว่าโดนขโมยของโดนไหมโดนขโมยของไหมอะไรอย่างเงี้ย
หายหรือเปล่าเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะป้าแกก็ทำหน้าอึ้งๆอยู่เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้หนู
คือแบบ
เออ
มึงไม่มีอะไรจริงเหรอวะหรืออะไรเงี้ยเออ
เออ
คือแต่
แต่หนู
สำหรับว่า
อืม
น้องไม่เจออีพี่ข้างห้องแม่งก็ไม่ก็คือแบบไม่ไม่รู้นะว่าเจอหรือเปล่าแต่แบบ ก็มาเจอโอ้โหเป็นพี่พี่มีใครมายืนนั่งอยู่ข้างหน้าห้องเนี่ยแบบทั้งชั้นแม่งมีอยู่แค่นั้นพี่หลอนนะเว้ยเป็นพี่แบบ เฮ้ย
ใช่พี่
กูไม่กล้าเดิน
แล้วเขาเห็นเขาบอกเขาเห็นทุกวันเขายืนยันว่าเขาเห็นทุกวันช่วงตี 2ตี 3เพราะเขากลับดึกเขาจะเห็นทุกวันเลยแล้วเขาก็คิดว่าส้มไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแฟนมารออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้าห้องด้วยกัน ความที่บอกว่าจะเข้าห้องด้วยกันคือเขาเคยเห็นครั้งหนึ่งที่ส้มเข้าห้องแล้ว
อืม
เข้าไปด้วย นั่นแหละแต่ส้มไม่รู้อะไรเลยพี่คือมารู้วันนั้นแหละ ส้มก็เลยบอกว่าตอนวันที่ว่าไปไหว้เขาแล้วแบบคิดว่านี่คือคำตอบของเราแล้วว่า เออผู้หญิงคนเนี้ย คือตุ๊กตาตัวนั้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยส้มก็โอเคบอกเขาว่าไปแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ต้องตามมานะ <laughs> ไม่ต้องตามมา
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องตามมานะเพราะ ไม่มีอะไรหรอกบุญเบิญถ้าอยากจะได้ก็เข้าฝันเอาแล้วกันนะ <laughs> อะไรเงี้ยคือแบบไม่มีอะไรให้นอกจากบุญอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นคือส้มก็ไม่ได้ฝันถึงผู้หญิงคนนี้อีกเลยไม่มีเลย
อา อืม
เพราะว่าจริง
คือ
เพราะว่าส้มอะข้ามช็อตไปอันนี้อีกพี่ เหมือนกับเรื่องเนี้ยเหมือนซีรีส์เนี้ยแม่งจบแล้ว มีซีรีส์อีกหนึ่งซีรีส์อีกอ่ะพี่ หนูข้ามช็อตไปตรงนั้นอ่ะ
คือ นี่คือเปิดจักรวาล Ghost Universe ของ
<laughs>
ส้มแหละเอาง่ายๆเลยแม่งเปิดจักรวาลแล้ว
ของส้มเลย
เออ
ใช่พี่เพราะว่าเรื่องคือตัดจบแล้วผู้หญิงเนี่ยตัดจบแล้ว
คือ
แต่ถ้าอีกช็อตนึงอื้อหือ
แต่ คือแสดงว่า
<laughs>
มีพีกกว่านี้
มีพี่
อา งั้น
อัน
เอาไว้
อืม
ตอนหน้า อา
ได้พี่ <laughs>
อุ บไว้อะจะใบ้นิดหนึ่งหรือว่าจะอุบไว้ก่อน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะนิดหนึ่งก็ได้อะ
มีส่วน เชื่อมกับเรื่องนี้เหมือนกันนิดหนึ่ง
โอ้โฮ เอาเป็นว่า
<laughs>
นี่คือแบบว่าจบจักรวาลที่1เพื่อจะไปเฟสที่2อา
ใช
น่าสน่ใจน่าสนใจ
เพราะอันเนี้ยโดนกัน
ก็
เป็นกลุ่มเลยอะ
อื้อฮือ
บอกได้เลยว่าเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะส้มออกจากที่นี่เพื่อไปอยู่กับเพื่อน
อา
นี่แหละพี่
ครับ
<laughs>
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอาก็คือว่า
อื ม
ความเขาเรียกว่าความพีกมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ เจอกันหลายคนล่ะคราวนี้บันเทิงทั้งคณะ อา
ทั้งคณะเลยพี่ <chuckles>
ก็วันนี้ จบไปแล้วสำหรับเรื่อง หอพัก มหาลัยของน้องส้มนะ
เออ
คือ
ค่ะ
หลอนเลยแหละใครมีแบบว่าประสบการณ์ของห้องพักแนวหลอนๆหรือว่าเฮ้ยพี่ส้มหอนี้หรือเปล่าใช่หรือไม่อะก็ทิ้งไว้
อืม <chuckles>
ใต้ได้ มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวพี่ส้มก็เข้ามาอ่าน เนาะก็วันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เนาะรายการผีเราก็จะพยายามมาทุกวันพุธนะครับตอนดึกๆมาให้ฟังหลอนๆก่อนนอนแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์สาวสวยของเราน้องส้มซึ่งบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งตอนแน่นอน เป็นจักรวาลที่2หลอนกว่าเดิม
ใช่ ร้อนกว่าเดิม <chuckles>
อา โอเคครับก็วันนี้
โอเคค่ะ
ชาว Wantleyball นะครับกับช่วง Want The Ghost ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผมต่ายแล้วก็น้องส้มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ